โอเคครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Arena Breakout Season แปด นะครับ ซึ่งวันนี้ผม ได้จัดไนท์มานะครับ เอ้ย สโคป ไนท์นะครับ เป็นสโคปแบบ ราคาถูก วันนี้ผมก็จะมาเล่นอ่าในโหมด Nordic นะครับ เป็น แบบอัปเดตใหม่นะมันจะมีหิมะตกนะครับทุกคน นี่เลยครับ โคตรเท่โคตรอันตราย โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเกมเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มตี้ด้วยนะครับ แล้วก็ อัปเดตใหม่เนี่ยก็จะมีนะครับ ปรับ เวลาแบบ เรายิงได้ใช่ไหมล่ะ แล้วเพื่อนมัน จะเข้าไปเก็บของมันเก็บไม่ได้นะครับทุกคน มันต้องรอ สี่สิบ สี่สิบห้า วินะครับ โอเค งั้นไปดูกันในเกมแล้วกันนะครับ โอ้โห ไอ้เชี่ย โคตรเท่เลยครับทุกคนดูดิ ดูดูดู นี่ โคตรเท่ เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับ โอเคมาละ ดี เกิดตรงไหนวะ อันนี้ หิมะตกหนักนะครับ ตรงไหนวะ อ๋อ ตรงแถวนี้นะครับทุกคน อาจจะมีคนเกิดก็ได้นะข้างหน้า ข้างหน้าเราอาจจะมีบอทนะทุกคน รู้สึกว่าเราวิ่งอะมันหมดเร็วมากเลยนะทุกคน มันอาจจะเป็นเพราะแมปหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ สเตมิน่าหมดเร็วมาก ใครเป็นนางเอื้อวะ เพื่อนเรา ข้างล่างน่าจะมีคนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราทำการใส่เลยนะครับทุกคน สโคปไนท์ เฮ้ย โอเค น่าจะเป็นบอทนะครับ ไม่น่าจะใช่คน โอ้โห โดดไม่ไม่ได้วะสูง อันนี้ไม่รู้อะ โอเคครับ ตอนนี้พายุหิมะเริ่มมาแล้วครับ ก็ได้จังหวะพอดีครับ เราต้องเอาไนท์ไปส่องนะครับ เผื่อเจอของดีอะไรเงี้ย เพื่อนเราเอ้ย บอทตายหนึ่ง ทางขวามันจะมีนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียง น่าจะโมซิน นั่นไง ไกลเกินว่ะ เฮ้ยมันไกลเกินนะทุกคน ไปไหนละ ไม่เห็นแล้วทุกคน เดี๋ยวหาที่ใหม่แล้วทุกคน หาที่ลงก่อน ไม่เจอนะทุกคน เชื่อไม่เจอจริง เพื่อนเราแม่งสายรูทด้วยเนี่ย ดูแล้วน่าจะหิวของจัด กูเกลียดคนหิวของว่ะ เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยเหี้ยคน เชียร์แล้ว ไปแล้วครับทุกคน
Why are you running?
เชียร์กูเจอสไนป์ คนหิวของคนหิวของกูตายแล้ว
Understood.
โอเคเพื่อน กูยิงมันไหลดอก เกาะน่าจะหนาจัดนะครับทุกคน เกาะมันน่าจะหนาจัดเลยครับ พายุหิมะมาที ขอร้อง ตอนนี้ พายุหิมะไม่มาวะ อย่าบอกนะว่าสโคปไนท์เหมือนกันอะ
Understood.
แล้วมึงไปทำอะไรสี่ร้อยเมตร เอาวะพายุหิมะเริ่มมาครับทุกคน มันกำลังเข้าทางเราเลย เฮ้ย ดีดีดี ดีเลยอย่างเงี้ย ดีเลยครับอย่างเงี้ย แป๊บนึง โอ้ กระสุนกูจะหมดไหมเนี่ย เหมือนว่านะครับ มันจะอึดมากเลยครับทุกคน ยิงไปหลายทีไม่ตาย สงสัยมันต้องเจอเราแหละ ไปไหนละ ไม่เห็นวะ สองนาที ชิบหาย เพื่อนเราโดนว่ะ เอ เอ็กซ์ ปะเนี่ย แต้มเดียวตายเลย มาเล่นสองศพเลยครับทุกคน ไหนเปล่าวะ วิ่งแล้วครับ แต้มเดียวตายเลยเว้ย ตาย สวย ลบหนึ่งครับทุกคน เดี๋ยวเก็บสโคปไนท์ก่อนนะครับ เฮีย เอาดี โอ้โห ของดีจัดเลยครับทุกคน มา ขอปงขอปล้นแล้วกัน ห้าหมื่นห้าอันนี้เท่าไหร่วะ หกหมื่นห้า ห้าหมื่นโอเค เหมือนจะดีครับทุกคน ดูมันเอามาดิ วิ่งครับ แค่นี้แหละ คุ้มครับบอกเลย <laughs> น่าจะมีตัวเดียวนะครับทุกคน เข้าหัวเต็มๆเลย คงจะมีตัวเดียวแหละ ขอวิ่งก่อนนะทุกคน เดี๋ยวไปดูที่ศพเพื่อนก่อน อาจจะมีตัวมาเพิ่มนะครับ เกาะ เกาะ เกาะกำลังจะพังแล้วเนี่ย โอ้โห เอาดี ดู ดูดิ เอามาคุ้มจัดเลย ดูสกิน เย้ โคตรเท่มาครับ เดี๋ยวไปออกดีกว่านะครับ เพื่อนเราไม่ต้องสนใจนะครับ ไอ้พวกนี้มันหิวของ ไต่ขอบระแวงคนอย่างนานเลย เฮ้ย ถึงสักทีเว้ย แต่ไม่รู้ว่าจะโดนดักหรือเปล่า โอเค กูจะโดนดักหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับ สำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับ ซับสไครบ์ผมด้วย แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ โอเค